ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมาพบผมนายกล่องส้มคนเดิมผมจะมาเล่นเกม Pokemon Shield ภาคที่ 3 กันนะครับ โอเคมาต่อกันอย่างแบบ ต่อเนื่องนะ นี่เราเจอฮอปเนาะ เอ้ยแกเปิดเด็กจากโซเนียแล้วใช่ไหมอ่ะ มันเป็นเวลาที่ดีมากเลยนะที่จะเจอโปเกมอนมากมายแล้วก็ทำทีมแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่ว่าการต่อสู้กับโปเกมอนที่แข็งแกร่งในป่าก็ทำให้โปเกมอนของนายดูแย่นะ ก็การก็ไม่ก็การสู้กับโปเกมอนคนอื่นก็แย่เหมือนกันแหละ โชคดีนะที่พวกเรามีโปเกมอนเซ็นเตอร์ไง โชคดีสุดเลยก็เห็นง่ายมากเลยไงอัมเบิม ไปที่ไหนก็เจอ เอาล่ะโอรัน ไม่ลองเข้าไปข้างในเราหน่อยล่ะ ได้เลยเพื่อน โอเคอยู่กับฉันนะโอรันเป็นครั้งแรกที่มาโปเกมอนเซ็นเตอร์ใช่ไหม ใช่ อ๋อข้างงานแชมเปี้ยนในอนาคตของ แชมเปี้ยนในอนาคตจะบอกเองนะว่านายก็มีอะไรมั่งนะ อย่างแรกเลยก็เป็นผู้หญิงที่ยิงเขาเกิดนี้ไหมที่แบบหน้าตาเหมือนกันทุกครั้งอะไรพวกเนี้ย ก็ทำให้เป็นคนที่ทำให้โปเกมอนของนายวีฮิวได้นะ และถ้าโปเกมอนที่นายจับเกิดเกมขึ้นมาแล้วนายอยากจะเอามาใส่หรืออะไรพวกนี้หรือจะดึงโปเกมอนจากไอ้นี้ก็มาใส่ตรงนี้ได้นะ พวกนายสามารถเอาโปเกมอนมาได้6ตัวไงนะมันก็จำเป็นนะ ช่วงนี้ก็คือร้านค้าไงล่ะง่ายก็สามารถมาตรงนี้ได้นะ โอ้เด็กขึ้นสองเอ้ยเด็กขึ้นสองคนโปเกมอนเทรนเนอร์ใช่ไหม อยากจะซื้อ potion ก็มาทางนี้ได้เลยนะ โอเคงอนครับผมอ่ะดีพร้อมเรียบร้อยผมก็จะไปของที่สองกันโอรันมาเจอฉันที่งานนะบางที ก็ที่อยู่นายศึกจากโคราชจากที่นี่แล้ว ไปแล้วโอ้เร็วจัง โอ้ฮิวไงครับ โอ้จับมาเกมที่เกมหน่วยเกมแม็กมากเพื่อน โอเค อันนี้ผมก็ยังคิดไม่ออกกันว่าจะเอาใครมาอยู่ในทีมดีนะ ขอดูหน่อยแล้วกันนะ ไม่เอาดีกว่า เอาเก็บครับ อยากก็นี่อยากได้เบอร์วังคัดงามเลยพวกนี้มากกว่านะถ้าจะให้ดี ถ้าได้ก็ดี วางนี้ก็ว่า ตรงนี้เราใช้โกเกียวไปก่อน โกเกียวไง เจ็บบอกไม่มีอะไรแล้วโอเค กระเป๋าเรามีเอ้ยไม่ใช่เซฟโทษทีครับนัว กูกระเป๋าเซ เก็บบอลปุ๊บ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 ไม่มีอะไรทั้งนั้น เฮ้ยไอ้กบปลามาด้วยเหรอเจ๋ง ได้มาได้ไงก็ไม่รู้ เกิดนะมันมีอะไรเพิ่ม อ๋อนี่ไงกัวเรามีกัวแล้วครับ เพราะผมไปซื้อ DLC มาไงล่ะ เก็บปะมีของให้งี้กูก็ไฟได้ เดี๋ยวผมขอลองคุยกับคนในเมืองนะถ้าเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาบอกนะ ฮะอยากก็อยู่ว่างมีคูเคลยัว ก็บอกเกี่ยวกับโชคชะตาของเธองั้นเหรอความดวงคำดวงของเธอ ก็ได้นะก็ในเดือนนี้ไงเกิดเดือนอะไรอ่ะ เดือน2ครับ โอเคต่อไปฉันอยากจะรู้วันที่นายเกิดอ่ะ2ครับ ได้แล้ว นายเกิดวันที่2เดือน2ใช่ไหมใช่ครับ เพราะงั้นนายเกิดวันที่2ดวงของนายก็ ขอดูหน่อยซิ ให้อะไรเนี่ยแปลกนะ เอ๊ะ กิจมาวีฟอร์มน่าจะมาจากขนมของฉันแน่ๆเลย หน้าต่อไปอ่านไม่ออกแฮะ อะแฮม ผู้คนที่ people with your birthday are going to be super คนที่อยู่ในวันเกิดของนายจะต้องโชคดีมากแน่เลย นายอาจจะเจอกับโปเกมอนในกำงานหรือไม่ก็อาจจะไม่นะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่เจอใหม่นะเอ๊ะ งานเธอ spoil หรือเปล่ากูเจอแง่ๆกูเจออะเมื่อหาเหี้ยกูเจอไอ้เหี้ย เบอร์รี่อ่ะ โอ้เงิน30,000เลยเหรอ โอเคไว้จะมาใหม่นะ เฮ้ยฉันก็ยินเกี่ยวกับน้องชายของนีออนเขาเป็นโอเคไม่มีอะไร ผู้คนในเมืองทำดีเหมือนกันนะ แค่มีว่างไหมมีโฟเอ็กซ์อ๋อกินข้าวไปบ้างทำให้ดีขึ้นไงนี่ อือฮึ เฮ้ยร้านขายเสื้อเข้าไปหน่อย ยีก็รับสู่ร้านขายเสื้อนะมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า เฮ้ยใส่เสื้อได้เย้เค เฮ้ยกากี้เย้เคเท่ชิบหาย เหี้ย แฟชั่นแฟชั่น กระเป๋าใบใหม่ก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ เราควรเปลี่ยนเสื้อไหม นี่ครับให้สมกับเป็น OrangeBox นะ ต้องสีส้มเว้ย เสื้อนี้ผมขอสีขาวกันผมชอบสีขาวกับสีส้มผสมกัน กางเกงหูขาวเกินไม่ดี กางเกงยีนกับขาดเงี้ยโอเคละ ไม่เห็นอยู่แล้ว กระเป๋า ก็ไม่ต้องหรอก หมวก สีส้มโอเคซื้อ เกมเปิดมันเป็นเกมแต่งตัว แว่นตาผมไม่ใส่แว่นกันดิ ถุงมือไม่ต้องหรอกมั้ง กระเป๋าก็อยากเปลี่ยนนะแต่ไม่ต้องหรอก นี่แหละดีละ ว้าวโอเคกล่องส้มว่ามาแล้วแต่งตัวใหม่ เสียเงินเพราะแต่งตัวครับ มาให้เราไปกันแล้ว ฟังนะโอรันฉันก็คิดมานานแล้วนะ เกิดนายเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์แล้วอ่ะนายก็ควรที่จะพยายามที่จะไปเป็น gym challenge ใช่ไหมล่ะฮะ gym challenge เหรอ ก็ gym challenge ไงล่ะพวก ก็ บางทีเราอาจจะสู้กับโปเกมอน เราจะมีการต่อสู้ที่แบบกับแชมเปี้ยนก่อนที่จะสู้กับแชมเปี้ยนแบบต้องไปสู้กับพวกเขาอะไรพวกนี้ แล้วดีก็คงไม่คิดว่าฉันควรจะไปนะ เพราะฉะนั้นฉันก็คิดว่าฉันจะพยายามคุยกับศาสตราจารย์ดูเผื่อเธอจะช่วยเขาได้เธอจะช่วยฉันได้นะ นายก็ควรจะเอาด้วยนะ ในฐานะที่เป็นคู่แข่งแล้วก็ ทุกอย่างเกี่ยวกับเทรนเนอร์ก็ควรที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะใช่ไหม เพราะงั้นนายน่าจะมีแรงขับเคลื่อนได้นะ Professor อยู่บ้านหลังที่สองตรงนั้นพวกไปเถอะแล้วก็ Give all team a chance โอเคครับแล้วก็ฟุตบอลของเรากันสักหน่อยนะไปแล้ว คือเงินเรื่องยังไม่เกินแต่8 นาทีแล้วที่อยากไป โอเคครับไปต่อกันมา คือเมื่อกี้ผมกะจะไปหาโปเกมอนเพิ่มนะแต่ประเด็นคือมันไม่มีไงนะ เพราะงั้นเราก็จะจับโปเกมอนไม่ได้นะแต่ก็จับได้6ตัวก็คือว่าโอเค ถ้าเจอโปเกมอนไปก็เกมกีได้เลยอ่ะ โอ้ครั้งนี้โอรัน โอเคใช่ไหมโอรานมันถึงเวลาที่เราต้องเติมเต็มทีมของเราแล้วนะ เฮ้ยฉันมาที่เพื่อสอนนายไงล่ะเพื่อจับโปเกมอนถ้าเกิดไง นายต้องเติมเต็มโปเกเด็กนะ รีมาไงเนี่ย ก็มองที่นายสิโอรันตัวน้อยนายก็จะจับได้หลายตัวแล้วนะ แม่นายให้โปเกบอลมาเหรอ ถ้างั้นฉันก็จะให้โปเกบอล คืนให้นายนะครับ ไอโบ นายจะจับโปเกมอนเยอะขึ้นยังไงล่ะ โปเกมอนก็อยู่แล้วเราอย่างงี้ง่ายที่จะจับมันมากเลยนะ แล้วก็เอามาเข้าร่วมกับทีมได้ใช่ไหมล่ะเอาไปโอ้โหลีออนขอบคุณครับขอบคุณมากๆไม่มี ร้องไห้ โคตรดีใจเลยไม่มีซื้อไม่มีทำไงดีลีออนให้อ๋อ ผมครับ ไอ้เหี้ย โอ้ไม่อ่านกันเรื่องเลยเอาไปแล้ว เอาเลยเราจับไว้มั่งให้เยื่องเธอใส่ใจให้กดใจก่อนที่เธอเห็นยังไงล่ะ ไปแล้ว มันก็ดีนะโห อะไรเอ่ย ผมว่าไปครับไม่งั้นน่าจะเจ็บตัวเยอะมาก อยากสู้ ตัวที่แบบมอมพางนะ หมายจากนี้น่ารักอะถึงแม้กามจะดูแปลกๆตัวอาบตัวอาบ เวล10แล้วไม่มีท่าเลยเยี่ยม โปเกมอนนก อ่ะไม่มีตัวอะไรเป็นพิเศษ ผมยังไม่ค่อยมีตัวที่น่าจับเท่าไหร่เอาจริงจ้ะ โอเคงั้นเราไปแล้วไปก่อน น้ำมันเจ้าหนูทำไมโยนบอลอย่างนั้นอ่ะงั้นการกูเขื่อนยังวะ สวัสดีครับ อ๋อ เฮ้ยนี่เป็นมารยาทกับโปเกมอนเทรนเนอร์เลยนะที่จะแบบสบตากันเมื่อเจอสู้กันเมื่อเจออ่ะอ้าวเฮียสู้กับเด็ก คุณโดน challenge โดยเด็กน้อยคนหนึ่งเจคเด็กน้อยเจค เอากระรอกมาสู้เต็มตัวเจ็บหนักได้เลย สู้มันดูพ่อ จิ้มมันเลย บอก แท็กเกิลผู้ชมแง่เงี้ยหัวมอง โอ้ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่ มา จิ้มมัน เงี้ยแหม่ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง แอะ อะไรง่ะ มีแปลว่าแข็งแกร่งอย่างนี้เหรอ ฉันก็ดูเขาอยู่แล้วนี่ไง โอเคเยี่ยมไปเลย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 เอ๊ะคอกี้ป่ะคอกี้ เยี่ยมป่ะ ไงป้า ไปเลยโปเกมอน จะมา เย้ โอเคผมว่าผมเอาตรงนี้เข้าทีมก่อนดีกว่ายังไงก็ตาม โอเคขอดูก็ตั้งชื่อขอก็ตั้งชื่อว่ายายากันนะ สิ่งคิดสุดๆมา โอเค potion 2 ขวดเอ๊ะแต่เพิ่งนะเอาไอ้นี่โกเราไอ้นี่ใช่ไหมโอ้ยเปิดอะไรเนี่ย งงไปนิดนึง Potion พาไลแก้อาการนี่หน่อย โอเคเยี่ยม สวย โอ้มีของตรงนี้โอเคเก็บ โปเกมอน3 ลูกสวย มาโปเกมอนเทรนเนอร์มาสู้หน่อย ลาสลอเลงนะ ชูเพ่ให้กูอะไรอ่ะเฮ้ยเต่า โกโก้ ไปเลยลูกพ่อจิ้มแม่งเลย คูณสี่เบิ่มเอ้กายโอ้ยโอ้ เสียได้กะ งับ โอ้ทีเบา ร่างแรกอย่างกี้ไปเลยนะ จิ้มมันก็พ่อ ใส่ไปใส่ไป เฮ้ ไปงม เดี๋ยวอับละ งาเศร้าเลย พวกเรายังน่ารักไม่พอเหรอดูค่าความแข็งแกร่งก็เป็นจำเป็นสินะใช่ กูกล้อง จะมีเทรนเนอร์กับคู่หัวมุมไม่ได้นะเพื่อน ไอ้เหี้ยมันจะมีเทรนเนอร์กับคู่หัวมุมไม่ได้ มา ดิบลักชิบหายแล้วตัวแพ้ข้างเลย ไปจะแคลกมัน โอ้เก่งนี่บัก เจ็บ ชีคอนด้วยนะโอ้โหโอ้โหรถ special attack ลงไม่เป็นไรกูไม่มี special attack แล้วครับตัวนี้ จิ้มกายภาพล้วนๆ มา เสียงปุ่มกดนี่โคตร รู้ไว้เลยว่าผมกดปุ่มรัวขนาดไหน แอล โอเคสู้สู้จิ้มไว้พุ่งโอเค โอเคโอเคโอเค ได้เวลา ผมว่างแพ้แล้วโอเค ที่จริงก็โอเคไปให้ถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวจบคลิปละโอเคเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยนี่มันซิสคูน แกเองแกทำไมง่ายดูหน้าตาแปลกๆฉันไม่เห็นจำได้ นี่ไง สวย ผมว่าอะไรเห็นอะไรขาวๆตรงนี้ เยอะ จะได้คุณกดแอคเข้าไป ดาร์กับโนมอนว่ะจะค่อย เดี๋ยวนะซิสคูน มึงโดนไฟเตอร์คูณ4เลยนะ ซิกซิกคือ มา ซิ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 ไปเราไป ไม่เก่า สู้สู้สู้ จับไม่ให้หมดจับให้หมด แง่ ไปโกโก้ ตายไหมกูว่าตายแน่เลย แรงไปขอโทษ เดี๋ยวเขาจับมาให้มันนะ โคตรดีแรงไปอ่ะ <laughs> ยังมือไม่อยู่ โอ้ดูนั่นสิศาสตราจารย์อยู่งั้นอ่ะ เพราะงั้นไงก็มาเพื่อจะเปิดเผยปริศนาเกี่ยวกับการไงงาแบกใช่ไหม โอ้ให้ตายเถอะไม่หรอกมันก็ยังมีคำถามอยู่เต็มเลยนะ ฉันหวังว่าหลานสาวของฉันจะ ค้นคว้าวิจัยก่อนนะแกก็ มาแล้ว โอ้ที่รักดูนี่สิฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ได้สังเกตแขกของเราเลยนะ ฉันชื่อว่าแมกโนเลียยินดีที่รู้จักนะเด็กงูก็น้อย เอาละเข้ามาสิมันนั่งอยู่ในบ้านกันดีกว่า ไปแล้ว อ๋อ ทำไมล่ะโฮปหลังรัก มาให้ฉันดูวูรูหน่อยสิว่าแล้วกูข้ารูจะมีเพื่อนใหม่นะ และเธอก็คือโอลัน ให้แน่ใจฉันเชื่อในตัวเธอนะที่ได้โปเกเก็กจากโซเนียนะ ฉันก็มั่นใจว่าเธอจะ complete ไปไม่ช้าเคย complete ไปแล้วรอบนึงครับ <laughs> เธอน่าจะรู้จักเกี่ยวกับการไดนาแม็กใช่ไหมอ่ะโอรัน สถานแมกโนเลียกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับเหตุการณ์ไดนาแม็กอยู่นะ เป็นปีหลายปีมาแล้วแหละ แกก็มีบางอย่างที่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งนี้แล้วก็พยายามวางแผนที่จะ ไดนาแม็กซิ่งให้มันเติมเต็มให้ทุกอย่างให้เรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับไดนาแม็กนะ งั้นและนะก็พวกเรากำลังทำอยู่นะดีออก็มาคุยกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องโปเกมอนเนี่ยแหละ มันก็มีใบบางอย่างที่คุ้มค่ากับการเรียนรู้สิ่งนี้ หน่อยนะ แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะที่แต่ก็นี่ก็ถึงเวลากินช้าแล้วนะ เฮ้ professor ขออะไรหน่อยได้ไหมครับ เกลี้ยกล่อมดีให้หน่อยสิผมอยากจะเข้าร่วม gym challenge อ่ะ โอ้ลีออนทำไมไม่สนับสนุนพวกเขาล่ะ โฮกับโอรานก็เพิ่งเริ่มต้นการเป็นเทรนเนอร์เองอะครับ มันมีเรื่องหลายอย่างที่พวกเขายังไม่รู้เลยอะ ให้ตายเถอะ ฉันก็คิดว่าความฝันของเธอคือการทำให้ทุกคนกลายเป็นแข็งแกร่งขึ้นเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งขึ้นไม่ใช่หรือไงล่ะ ก็ใช่ครับคุณก็พูดไม่ต้องก็ไม่ผิดหรอก เส้นใจของเรามีเหตุผลที่ผมจะให้พวกเขา โปเกมอนเขาไปนั่นคือความจริง <laughs> โอ้บังค่าเลยวะ โอเคก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ เขาดูหน่อยละกันนะพวกนายจะ แสดงการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมได้แค่ไหนนะ และฉันก็จะรับรองพวกนายเองนะ อย่าห่วงนะ เขาให้ทีมของนายงั้นกูดีที่สุดก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้นนะ หิว โอเคฉันไปรอข้างนอกนะโอรัน โอเคศาสตราจารย์ฮัลโหล โอเค นั่งตรงนี้ได้ไหม ซน ไม่ได้แฮะ โอเคครับสำหรับโปเกมอน part 3ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ